แม่คะ นี่ค่ะข้าว เดี๋ยวมิวไปเอากลับมาให้นะคะ วันนี้มิวทำกลับมาให้แม่เต็มเลย
แม่ กินแค่ไข่เจียวแค่เนี้ยก็พอเนาะ อายุมากขนาดนี้แล้วอะ กินไข่เจียวนี่แหละดีต่อสุขภาพ
ช็อปแต่ช็อปให้แม่กินไข่เจียวทุกวันเลยนะแล้ววันนี้มิวก็ทำกับอย่างอื่นไว้ให้แม่เราด้วยอ่ะให้แม่กินอย่างอื่นบ้างไม่ได้หรอ
มิวดูฟันแม่มิวสิอายุมากขนาดเนี้ยจะไปกัดยังไงไหวไอ้ซี่โครงเนี่ย
แต่
มิว ไม่เป็นไรแม่กินได้จ้ะข้าวไข่เจียวนี่แหละ นุ่มดี
ดีแล้วครับแม่อายุก็เยอะแล้วอ่ะอย่าทำให้ลูกหลานไม่สบายใจเลยครับ
ช็อป
มิว แม่กินได้ มิวไปทำธุระมิวเถอะจ้ะ
ขอโทษนะคะแม่ ช็อป นี่ ช็อปให้แม่มิวกินข้าวไข่เจียวหลายวันแล้วนะทำไมไม่ให้แม่มิวกินอย่างอื่นให้มันมีสารอาหารบ้างอะ
มิวนี่มิวรู้บ้างไหมเนี่ยที่บริษัทช็อปอะเขาเริ่ม lay off พนักงานออกแล้วนะนี่มันโชคดีแค่ไหนแล้วที่ช็อปไม่โดนด้วยอะแต่มิวรู้ไหมช็อปอะโดนลดเงินเดือนนะ ไม่รู้แหละต่อไปเนี้ยไม่ว่าจะแม่หรือว่าจะมิวต้องช่วยช็อปประหยัดกันเข้าใจไหม
แต่ทุกวันนี้ก็ประหยัดกันอยู่นะช็อปข้าวก็ไม่ได้ไปซื้อข้างนอกที่ไหนเลยก็กินกันแค่ไข่เจียวอะ
ประหยัดอย่างนั้นหรอมิวเห็นไหมว่าแม่มิวอะเปิดแอร์ทุกวันทุกคืนต่อไปเนี้ยมิวสั่งแม่เลยนะว่าห้ามเปิดใช้พัดลมแทน อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้เครื่องซักผ้ารู้บ้างไหมว่ามันเปลืองไฟอะเลิกได้แล้วนะให้ซักมือแทน
ซักมือเนี่ยนะช็อปแต่แม่มิวแก่แล้วนะเราก็ช่วยกันประหยัดทางอื่นก็ได้นี่แต่มิวไม่อยากให้แม่มิวต้องลำบากอ่ะให้เขาซักแป๊บเดียวไม่เห็นเป็นไรเลยเสื้อผ้าก็เสื้อผ้าเราทั้งนั้นอ่ะช็อป
ช็อปบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้รออะไรอะไรให้มันดีขึ้นก่อนดิมิวตอนเนี้ยภาระค่าใช้จ่ายมันรุงรังเต็มไปหมดเลยนะมิว
แต่ช็อป
อ่ะไข่ รับไปซะ
ซื้อมาทำไมเยอะแยะล่ะช็อป
ก็ผมกับมิวอ่ะจะไปทำธุระต่างจังหวัดสัก2-3 วัน แม่จะได้ไม่ต้องออกไปซื้อกับข้าวข้างนอกไง
จ้ะ
เป็นลมเป็นแล้งขึ้นมานี่ลูกหลานลำบากหมดเลยนะรู้ตัวบ้างไหมเนี่ย แล้วก็อยู่แต่บ้านนะเสื้อผ้าเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยถ้าเครื่องซักผ้าเนี่ยย้ำเลยนะ ห้ามใช้เด็ดขาดแอร์ก็ห้ามเปิดเปิดพัดลมเอาเข้าใจไหมอยู่บ้านคนเดียวอ่ะอย่าเป็นภาระลูกหลานให้มันมากนะ
ช็อป มิวได้ยินที่ช็อปคุยกับแม่มิวหมดแล้วนะเราไปกันตั้ง10 กว่าวันน่ะช็อปจะให้แม่มิวกินไข่เจียว3 มื้อเป็น10 วันเนี่ยนะมันจะเป็นไปได้ยังไงช็อป
แล้วแม่มันจะเป็นไปไม่ได้ล่ะมิวรู้ไหมว่าแม่มิวอ่ะอยู่ดีกินดีกว่าคนแก่บ้านอื่นตั้งเยอะ
แล้วเราไปนานขนาดเนี้ยทำไมมิวถึงเอาแม่ไปด้วยไม่ได้อะ
เอาไปเหรอเอาไปทำไมแม่มิวอ่ะตัวภาระชัดๆให้อยู่บ้านเฝ้าบ้านอ่ะดีแล้ว
ช็อป ช็อป
ป้ายุสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ทานข้าวอยู่เหรอคะ
กินข้าวด้วยกันไหม
ข้าวไข่เจียวเหรอคะป้ายุ หนูมาทุกครั้งก็เห็นแต่ป้ายุทานแต่ข้าวไข่เจียวเนี่ย
ข้าวไข่เจียวก็อร่อยแล้ว กินอะไรมากมาย อยู่บ้านเขาก็ต้องช่วยเขาประหยัดสิ
พี่จ๋าพี่จ๋าสวัสดีค่ะ มาเยี่ยมแม่เหรอคะ
นี่มิวแกเป็นลูกภาษาอะไรเนี่ยวันๆให้แต่แม่กินข้าวไข่เจียวมันมีสารอาหารครบถ้วนตรงไหนแกเป็นลูกเนี่ยควรหาสารอาหารมาให้แม่ทานให้มันครบ5 หมู่ด้วยนะเพราะแม่แกแก่ขึ้นทุกวันจะต้องได้รับสารอาหารที่มันครบถ้วนนี่อะไรมีแต่เมนูไข่ถ้าแม่คนเดียวเนี่ยยังเลี้ยงดูไม่ได้ฉันจะเอาป้าไปเลี้ยงดูเอง
นี่ เธอไม่รู้จริงๆหรอ ว่าผักหน้าร้อนอ่ะมันแพงกว่าไข่ตั้งเยอะแม่มาอยู่บ้านฉันอ่ะ แม่ก็ต้องช่วยฉันประหยัดเข้าใจไหม อ๋อและอีกอย่าง เมื่อกี้เธอจะแม่ไปดูแลเหรอดีเลยถ้าเธออยากได้ภาระชิ้นใหญ่นี้ไปดูแล ก็เอาไปสิ ฉันยินดี
ช็อป
จ๋าเอ้ย คนแก่นะ อยู่ไปก็รังแต่จะเป็นภาระคนอื่นเขา
ไม่เป็นไรนะคะป้างั้นป้าไปอยู่กับหนูนะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ มิวหรือเปล่าอ่ะ ใช่จริงๆด้วยลูก
รับสมัครพนักงาน
มิว หนูมาทำอะไรตรงนี้ลูก
แม่
หนูมาสมัครงานเหรอจ๊ะ
หนูมาสมัครงานค่ะแม่
แล้วช็อปไม่ได้เลี้ยงหนูเหรอ เกิดอะไรขึ้น
หนูเลิกกับช็อปแล้วค่ะแม่ หนูทนความเห็นแก่ตัวของช็อปที่เขาทำกับแม่ไม่ไหวอีกแล้วอ่ะ หนูก็เลยตัดสินใจเลิกกับเขาแล้ว ตัวหนูเองก็ไม่กล้ากลับไปหาแม่หรอกค่ะ เพราะว่าหนูรู้ว่าหนูทำไม่ดีกับแม่ไว้เยอะ
มิว หนูอ่ะเป็นโรคหัวใจตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ทำให้หนูเรียนไม่จบแล้วหนูจะเอาวุธที่ไหนมาหางานดีๆแบบคนอื่นเขาล่ะ ไปอยู่กับแม่ไหม ไปอยู่ด้วยกันนะลูก
แม่ไม่โกรธหนูเหรอ
แม่ไม่โกรธหรอก ยังไงหนูก็เป็นลูกแม่นะ ไปอยู่กับแม่นะ
ขอบคุณแม่นะคะ
ไปกัน
แล้วแม่เป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
แม่สบายดีจ้า
ที่นี่เหรอคะแม่
ร้านนี้ละจ้ะลูกร้านแม่เอง
อ้าวมิวเป็นไงมาไงเนี่ยถึงได้มากับป้า
พอดีฉันเลิกกับไอ้ช็อปมาแล้วอะพี่
โอ้ยดีเลยเลิกกับมันได้เนี่ยดีเลยนะชีวิตนี่จะเจริญรุ่งเรืองไปคบกับไอ้คนไม่มีอนาคตแบบนั้นอ่ะมีแต่ล่มจมถ้าไม่มีอะไรทำเนี่ยก็มาช่วยฉันกับป้าทำร้านนะ ดีแล้วเลิกก็ดีแล้ว
ไปนั่งก่อนลูก
แล้ว นี่ แม่มาขายข้าวไข่เจียวตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
ก็จ๋าชวนแม่มาอยู่กับจ๋าแล้วก็ชวนกันมาขายไข่เจียวใต้คอนโดนี่แหละขายดีด้วยนะลูกค้าเยอะมากเลยมิวลูกถ้าหนูไม่มีงานทำอ่ะมาอยู่กับแม่มาช่วยแม่เปิดร้านขายไข่เจียวนี่แหละไม่ต้องไปหางานทำหรอกเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะแม่
ยังไงก็แม่ลูกกัน แม่ก็มีความเป็นห่วงหนูอยู่ตลอดเวลาเลยนะลูก
ขอบคุณแม่มากนะคะแล้วก็ ขอโทษที่ผ่านมาหนูทำให้แม่ต้องลำบากด้วย
ไม่เป็นไรแล้วก็แล้วไปลูกตั้งหน้าตั้งตาช่วยแม่ทำมาหากินดีกว่านะ
งั้นหนูไปเริ่มเลยดีกว่าค่ะแม่
ไปเราไปช่วยกัน
เจ๊หิวแล้วเนี่ย
จ้าได้แล้วมิวไปเสิร์ฟโต๊ะนู้นให้หน่อยจ้ะ
ได้ค่ะแม่ ไข่เจียวร้อนๆมาเสิร์ฟแล้วจ้า
ขอบคุณครับ อืม เฮ้ย แกมานั่งตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยฮะ ฉันเห็นหน้าแกฉันกินข้าวไม่ลงเลยเนี่ยไปนั่งนี่กันไป
คือว่า
ฉันบอกให้ไปไง กลางอีก
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ช็อป
มิว
เดี๋ยวจัดการให้นะคะ ช็อปไปนั่งตรงนู้นไป
เดี๋ยวนะช็อปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมช็อปถึงอยู่ในสภาพนี้
มิว บริษัทของช็อปปิดกิจการไปแล้วแหละตอนเนี้ยช็อปก็เป็นแค่คนตกงานคนหนึ่ง งานสมัยเนี้ยมันหายากมากเลยนะ แล้วตอนเนี้ย ช็อปก็ได้แค่ทำงานเก็บเงินค่าแรงรายวันไปวันๆเท่านั้นแหละ บ้านช็อปรถช็อป ถูกยึดไปหมดแล้ว เพราะช็อปไม่มีปัญญาจ่ายหรอก
โอ้ช็อป
เห็นมิวกับแม่เปิดร้านอยู่ได้ ช็อปก็ดีใจนะ
ช็อปไปทำอะไรมาลูกถึงสภาพเป็นแบบนี้ล่ะ
แม่ครับผมขอโทษนะครับที่ก่อนหน้านี้ ผมเป็นลูกเขยที่ใช้ไม่ได้เลย
โหช็อป แม่ให้อภัยช็อปนะจริงๆแล้วอะแม่ก็ไม่เคยถือโทษโกรธช็อปเลยนะ แต่ว่าทำไมช็อปทำไมถึง
ป้า ไอ้ช็อป แกกลับมาทำไมมาขอคืนดีมิวเหรอหรือว่าจะมาขออยู่ด้วยฉันไม่ให้แกอยู่ด้วยหรอกนะมาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย
จ๋า
ออกไปเดี๋ยวนี้
จ๋า ไปส่งข้าวไปชั้น 18ชั้น18เขารอข้าวอยู่
ป้า แต่มัน
5 กล่องไปเร็วๆไปลูก
โอ้ยป้า
มา ช็อป นั่งกินข้าวไข่เจียวก่อน แม่จะบอกว่าแม่ไม่เคยถือโทษโกรธช็อปเลยนะแม่เข้าใจนะยามลำบากช็อปก็ต้องตัดทอนค่าใช้จ่ายช็อปก็มีเหตุผลของช็อป แล้วถ้ามิวกับช็อปจะคืนดีกันแม่ก็ไม่ขัดนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ ผมทำไม่ดีกับมิวไว้เยอะมาก จนมิวต้องขอเลิกผม วันนี้ที่ผมมา ผมก็แค่มาหาอะไรกินให้อิ่มท้องแต่ผมก็ไปแล้วครับ เรื่องของผมกับมิว เป็นไปไม่ได้แล้วครับ
แต่จริงๆอะความทรงจำระหว่างเราอะมันยังมีความรักอยู่มากเลยนะช็อป แล้วมิวก็ไม่เคยโกรธช็อปเลย
ขอบคุณนะมิวที่ไม่เคยโกรธช็อปเลยอ่ะ ขอให้มิวมีความสุขมากๆนะ
เหมือนกันนะช็อปมิวก็ขอให้ช็อปมีความสุขแล้วก็เจอชีวิตที่ดีกว่านี้ แล้วก็เรายังเป็นเพื่อนกันได้นะ
ร้านของแม่ช็อปมากินฟรีได้ตลอดนะ
ใช่
ขอบคุณนะครับคุณแม่ ผมขอตัวลานะครับ
แม่คะ
ช็อป ช็อปอย่าเพิ่งไปจ้ะ ร้านแม่ขาดคนล้างจานพอดีเลยช็อปพอจะช่วยแม่ได้ไหมจ๊ะ
ได้สิครับทางร้านของคุณแม่ขาดคนจริงๆผมช่วยได้นะครับ ผมขอแค่อาหาร3 มื้อกับที่หลับที่นอนส่วนค่าแรงผมไม่เอาหรอกครับ
ได้จ้ะ
อืม ผ้ากันเปื้อน แล้วก็ไปกินข้าวก่อนนะแล้วค่อยเริ่มงาน
ขอบคุณมากนะ
ไปมิว พาช็อปไปกินข้าว
ได้ค่ะ มา ช็อปรู้ไหมข้าวไข่เจียวของแม่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะ
ข้าวไข่เจียวของแม่นี่ อร่อยจริงๆด้วย
กินเยอะๆนะจะได้มีแรงไปทำงาน งั้นมิวไปช่วยแม่เจียวไข่ก่อนนะ